สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแม่หมอจะมาใน random ที่ชื่อว่า อพอดีว่าแฟนเพจอะค่ะ F เอ่อ เอฟ ซี ของแม่หมอนะแล้วก็คนสนิทกันเนี่ยนะคิดหัวข้อคำถามมาให้ด้วยเราก็จดๆมานะถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ ตอบอะไรให้ไพ่ตอบอะไรอ่ะให้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะเดี๋ยวแม่หมอว่างๆมาทำให้อ่ะนะคะคนนี้ก็จะมีคนสนิทที่เขาเขียนเขียนมาแล้วก็ เอฟ ซี อ่ะนะคะเราก็รวบรวมมาแล้วก็จะถามให้อ่ะนะคะแล้วให้ไพ่ตอบแทนเขาอ่ะนะคะสำหรับใครที่มาดูช่องใน YouTube นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เอ่อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะแล้วคราวนี้นะฝากทุกคนนะรบกวนดูโฆษณาให้แม่หมอหน่อยนะจะได้เป็นค่าครูให้แม่หมอเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะส่วนใครก็ตามที่ดูใน TikTok นะอยากให้กลับให้อยากให้เข้าไปดูใน YouTube ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวสักพักแม่หมอจะอัดคลิปยาวแล้วอาจจะทำเป็นแนวนอนนะคะไม่แน่ใจว่าในว่าใน TikTok นี่จะลงจะลงจะตัดตัดออกมาได้หรือเปล่าเนาะก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูใน TikTok ช่วยรบกวนนะช่วยรบกวนตามอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะใน YouTube นะคะนิลินนะคะวรรคทาโร่แปดแปดเป็นภาษาอังกฤษ N I L I N วรรค T A R O T แปดแปดนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในช่องนู้นด้วยเนาะสองสองที่เลยนะตามสองที่เลยนะขอบคุณมากๆค่ะอ่ะมาคนนี้มาเป็นที่ อี พี หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ อี พี หนึ่งนะคะ จะใช้ชื่อว่าคุณถามไพ่ตอบแล้วกันตอนแรกมาเอ่อตอนแรกตอนแรกตอนแรกแม่หมอจะจะบอกว่าคุณถามเขาตอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันจะใช้จะใช้อะไรไพ่ตอบหรือเขาตอบก็ได้เนาะโอเคนะคะถ้าเกิดสวมวิญญาณเขาก็เป็นเขาตอบแต่ถ้าไม่สวมก็เป็นไพ่ตอบเข้าใจใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะอ่ะอุ้ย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  คืน วันนี้นะคะข้อแรกนะคะ ถามว่าณเวลานี้คืนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณนึกถึงนึกถึงหน้านึกถึงชื่อเขานะคะคนคนนี้ณเวลานี้ปัจจุบันนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ สองไม้เท้าเกิดขึ้นสองไม้เท้าเกิดขึ้นหมายถึงว่า ตอนแรกอะนะเขาเหมือนกับห่างๆคุณไปแล้วนะเพราะมันมีไม้เท้าที่หันไปใช่ป่ะตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาหันกลับมามองบางอย่างแล้วแหละ สองไม้เท้าคืออะไรเขาวางเออถ้าเกิดในอดีตเขามีคนหรือมีสิ่งบางอย่างที่ไปสนใจมากกว่าหรือว่าสลับไปสลับความสนใจไประหว่างอีกที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยตอนนี้เขาวางไม้เท้าลงแล้วเขามาจับไม้เท้าเดียวซึ่งเราจะเปิดต่อไปว่า เขาหมายถึงอะไรอืมเขาหมายถึงอะไรอันเนี้ยอุ้ยตายแล้ว อ่ะหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นเขารู้สึกว่า อืมช่วงเวลายากลำบากเนาะมันเป็นหนึ่งเหรียญที่ขุดออกมาจากดินช่วงเวลายากลำบากเนี่ย กว่าจะได้กลับมาคุยกว่าจะได้กลับมารู้สึกเนี่ยมันเหมือนกลับมารู้สึกดีครั้งจากที่รู้สึกว่าห่างๆกันไปอ่ะเออมันมีความรู้สึกว่าโอ้กว่าจะได้กลับมาคุยกว่าจะได้แบบ เติมเต็มเนี่ยมันมันมันมีความรู้สึกว่า เขาอะนะน่าจะน่าจะหันหลังแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจอะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วรอคอยตัวเขาเองแม่หมอก็มองว่าณเวลานั้นเขาไปโฟกัส ที่อื่นอะสิ่งอื่นหรืองานก็ได้นะอาจจะไม่ได้หมายถึงคนอื่นก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคนอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเขาก็ได้เพราะมันเป็นสองไม้เท้าเกี่ยวกับการงานใช่ปะเออแล้วตอนเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเขาผ่านผ่านช่วงเวลาที่แบบเงียบใส่คุณไปแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราอ๋อเขารู้สึกอยากกลับมาคุยนะเพราะว่าแต่เขาเป็นคนนิ่งนะคุณต้องทักทายเขาเขาเป็นคนที่สมมติคุณส่งข้อความไปเยอะๆอย่างเงี้ยแต่เขาจะตอบมาแค่ข้อความเดียวอะไรอย่างเงี้ยนิสัยเขาอะนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบกว่าคุณจะผ่านมาจุดนี้ได้เนี่ยตอนเนี้ยถ้าคุณเขาจะเขารู้สึกว่า เขาเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปนะเขารู้สึกว่า ถ้าเกิดคุณหายไปนานนานกว่านี้อีกนิดอะเขาก็จะตามคุณกลับแหละเออเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ที่เขาแบบเขาเขาไม่อยากเขาเหมือนกับเขาถอยหลังกลับมานะสังเกตนะถ้าเป็นแปดเหรียญเดินไปข้างหน้าเนี่ยเขาไปอ่ะเขาไปเรื่องของเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเป็นแปดเหรียญที่กลับหัวเขาถอยมาดูดิเขาถอยมาแล้วก็กำลังวิ่งไล่ล่าคุณอีกครั้งมันเหมือนกันได้กลับมาคุยกันอีกรอบเนี่ยค่ะสามเหรียญนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าเอออยากคุยกับคุณแล้วล่ะแต่ก็ยังเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังให้สถานะแบบแค่เพื่อนนะแค่อาจจะรู้สึกดีกับกันมากกว่าคำว่าเพื่อนก็ได้แต่ก็ยังยังวางเราอยู่ในสถานะเพื่อนคนหนึ่งพี่น้องคนหนึ่งนะคะโอเคเนาะอ่ะมาที่ข้อสองนะคะสำหรับคนที่โกรธกันอันนี้มันตอบไปแล้วนะจริงๆสำหรับคนที่โกรธกันนะเขาจะกลับมาคุยดีไหมอ่ะถามตอบอีกก็ได้ คุยแน่นอนนะคะเอ่อ Page of Wands นะคะการสื่อสารเริ่มมาเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยอะ ที่ผ่านมาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเป็นไปได้ว่า เขาไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นแล้วก็เป็นสามดาบเกิดขึ้นหรือคนอื่นๆที่ทำให้คุณไม่พอใจเขาอาจจะดึงบุคคลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือให้ความสัมพันธ์กับคนที่คุณไม่ชอบก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเห็นปะแต่ตอนนี้มันจะมีการเริ่มต้นใหม่คือ The Lover เพราะตอนนั้นคุณจะรู้สึก เหมือนกับเขามีตัวเลือกอะ The Lover คือเหมือนกับว่าเขาเป็นรักทางเลือกเขาดึงเราเข้าไปเป็นคนเลือกคนใดคนหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยตอนนั้นคุณอาจจะน้อยจงน้อยใจหรือว่าทำให้ห่างกันไปอะนะคะแต่ The Lover นี่หมายถึงใครขอขยี้นิดนึงการเริ่มต้นใหม่การกลับมาคุยกับคุณได้นะ The The Fool นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นหนึ่งไม้เท้าด้วยนะแม่หมอจะตีว่าเป็นฝั่งเราใช่แล้วเพราะอะไรเพราะเราคือ Queen of Wands เราสวยเราเลิศ เราสวยเราเลิศเราหล่อนะคะเราต้องมั่นใจตัวเองนะพวกคุณนะแล้วคุณเป็นคนที่เก่ง Queen of Wands คือคุณเป็นคนที่เก่งเลยแหละคนที่แบบทำอะไรได้แบบดูมีเสน่ห์ดูพราวดูฉลาดหลักแหลมคุณเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้แค่จะ ทำตัวสวยหล่ออย่างเดียวนะคุณมีความสามารถและมีความคิดด้วยเออ Queen of Wands เนี่ยเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จหรือว่า ให้ให้คุณค่าแต่ในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นคนในบุคลิกลักษณะนี้ว่าทำงานด้วยนะหาเงินด้วยนะพัฒนาตัวเองด้วยนะนี่คือพลังงานของคุณนะคะโอเค อ่ะข้อที่สามนะคะ เออในใจเขาเนี่ยนะอืมคำถามนี้ทุกคนถ้าออกมาเป็นแบบไหนก็ขอให้ทุกคนเข้าใจอย่าอินและซีเรียสจนเกินไปเนาะทำตัวของเราให้มีความสุขและมั่นใจในตัวเองมากๆก็พอข้อสามนะคะในใจเขาอะตอนนี้เขามีคนอื่นอีกปะอ่ามีคนอื่นอีกปะห้าไม้เท้าในใจเขาสับสนวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายกับอะไรขอดูซิห้าไม้เท้ามีคนวุ่นวาย เจ็ดถ้วยตัวเลือกสมัยก่อนน่าจะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเจ็ดถ้วยนี่คือแบบโหตัวเลือกแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะสำหรับคนที่ที่ฟังนี่อย่าไปด่าเขาไปอะไรเขานะมันเป็นเรื่องราวที่ที่เคยเกิดขึ้นนะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะไปโกรธเขาหรืออะไรเงี้ยก็ก็ไม่ต้องพิมพ์ว่าเขาแรงๆในในคอมเมนต์หรอกเนาะเราคอมเมนต์แต่สิ่งที่แบบ โอเคน้อมรับว่าใช่งั้นงี้แต่ว่าไม่ต้องไปว่าไปด่าเขาเนาะโอเคนะ ห้าไม้เท้ากับเจ็ดถ้วยเขาเคยมีตัวเลือกมาก่อนแต่ตอนนี้ <laughs> แต่ตอนนี้นะตัวเลือกทั้งหลายเหล่านั้นอะมันไม่ตอบโจทย์เพราะอะไรเจ็ดถ้วยสำหรับนี้คุณเห็นไหมถ้วยคว่ำหมดแล้วแล้วมันมีถ้วยหนึ่งที่เขาบอกเฮ้ย คนที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดในตัวเลือกนั้นอะ ทะเลาะกันมากแล้วก็แบบขัดใจกันมากชอบมีช่วงเวลาที่มันไม่เข้าใจกันมากเงี้ย คนคนนั้นคือ The Empress คนคนนั้นคือ The Empress เดี๋ยวแม่หมอจะขยี้ว่าใช่คุณหรือเปล่าถ้าคุณเป็นบุคลิกลักษณะของผู้หญิงหรือผู้ชายที่คิดว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ดีอ่ะไม่ต้องพึ่งพาใครอ่ะแล้วก็ดูแบบ อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่แบบ มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่เป็นเป็นแม่ของลูก พ่อของลูกอบอุ่นหัวใจอ่ะนั่นคือคุณเขาหมายถึงคุณไหมอ่ะตัวเลือกทั้งหลายที่เขาเทออกไปอ่ะตอนเนี้ย เขาจริงๆแล้วผู้ชายถือเหรียญอะ King of Pentacles นั่นคือจริงๆในใจเขาเลือกได้แล้วนะเลือกได้นานแล้วแหละแล้วโอ้ยดูสิ Knight of Cups อะเขาอะมันมีจดหมายบางอย่างที่เป็นจดหมายปิดผนึกที่อยากจะบอกรักแต่คนคนนี้คีปลุกนิ่งนิ่งแล้วไม่บอกนะแม่หมอก็ฟันธงว่าคนคนนั้นอะตัวเลือกคนนั้นอะตอนนี้เขาหมดแล้วใช่ไหมตัวเลือกพวกนั้นอะเจ็ดเหรียญ ฝังลงดินหมดแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มีต้นหนึ่งที่ รากงอกเป็นต้นไม้เป็นอะไรที่เอาอย่างนี้ ถ้าคุณคือคนที่ผ่านเข้ามามันคือเจ็ดเหรียญนะแม่หมอไม่ได้อ่านมั่วนะเจ็ดเหรียญก็เจ็ดถ้วยเพราะนั้นถ้าเมื่อกี้มันมีเจ็ดเจ็ดถ้วยด้วยนะ เจ็ดเหรียญคือถ้าใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มาถึงเจ็ดปีแล้วนะคะไม่มากไปกว่านี้ไม่น้อยไปกว่านี้อะหรือ ตีตีอย่างก็ได้เจ็ดถึงสิบปีในความสัมพันธ์นี้เป็นพลังงานของคุณและเขาอะคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดในใจเขาแล้วอะตัวเลือกพวกนั้นอะ ก็อยู่ใต้ดินแต่ไม่งอกไงเข้าใจไหม ตัวเลือกใครก็มีได้เนาะแต่ว่ามันเป็นคนในใจอะมันจะมีคนหนึ่งอะที่มันแบบก่อราก ที่มันแบบ รู้สึกผูกพันอะที่มันแบบผุดขึ้นมาแล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่อะเหมือนกับปลูกต้นรักอะมันมีคำบาง บางคำที่รู้สึกว่าถ้าเราชอบอะไรรักอะไรมากๆอะเราจะเราจะปลูกมันเราจะรดน้ำพรวนดินให้มันอะเออนี่แหละ เหรียญนั้นคือคุณขอขอขอขยายใช่คุณหรือเปล่า King King คือคนที่มีผลต่อใจเขาอะ King of Swords คนที่คนที่ที่เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะคนที่เขานิ่งใส่สมมติว่าถ้าเขานิ่งใส่คุณนั่นคือพลังงานของคุณนะคะแต่ถ้าเขาไม่ได้ไม่เคยนิ่งใส่คุณคือ friendly เหมือนเพื่อนทั่วไปอะไม่ใช่เขาจะต้องเก๊กใส่คุณอะ น่ะคุณคือคนที่ใช่นะ อ่ะแล้วมาต่อกันที่ข้อที่สี่อะนะคะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับเราสักทีอ่ะทำไมอ่ะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับเราสักที ขอให้ไพ่บอกนะคะ สแตง <laughs> เขากลัวการโดนควบคุมเขาอยากเป็นอิสระเขารู้สึกว่าการมีความสัมพันธ์ที่ว่าเธอคือแฟนกันเอ้ยเราคือแฟนกันเธอเราคือเป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรที่ว่าคุณน่ะจะเข้ามามีอำนาจควบคุมเขาอย่างเช่นวันนี้เธอไปไหนหรอเขาก็จะรู้สึกอึดอัดอย่างเช่นว่าอ่ะเห็นไหมพูดถึงปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย The Chariot สมมติว่าเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยเขาจะไปไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เริ่มชัดเจนนะหนึ่งคือ เธอเธอจะไปไหนอ่ะ เขาก็จะเริ่มอึดอัดเอาเงี้ยถามจังเว้ยมันมันไม่มีอิสระคนคนนี้ยังยังอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่นะคะแล้วบางคนนะนะคะ Chariot คือการเดินเดินทางมีระยะทางรักที่มีระยะทางซึ่งมันไม่สามารถเจอตัวเป็นๆกันได้ซึ่งชัดเจนยากสิเพราะงี้มันน่าจะเป็นพลังงานของคนที่คุยกันทางสื่อโซเชียลซะมากกว่าหรือว่าปีนึงจะได้เจอกันแค่แป๊บเดียวไหมแต่ว่าคุณเป็นคนของใจเขานะ แล้วเขารู้สึกว่า เขาเขาเขาไม่มั่นใจอะว่าจริงๆแล้วอะคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ค่ะบางครั้งความอารมณ์มันแปรปรวน The High The High Priestess เพราะบางทีเนี่ยเขารู้สึกว่าการการได้รักกับคุณการได้คบกับคุณมันเป็นเรื่องที่ยาก ในหลายๆเรื่องที่เขาคิดน่าจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะหนึ่งคือกลัวโดนควบคุมสองคือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องสามก็คือว่า เขารู้สึกว่ากว่าจะได้คบกันมันเป็นอะไรที่แบบที่ที่ที่มันยุ่งยากอ่ะเออพลังงานนี้มันเหมือนคนข้ามทวีปข้ามข้ามประเทศเนาะทางไกลนะอย่างน้อยๆต่างจังหวัดที่มันไม่ค่อยได้เจอกันอะมาเดินทางมาหาแต่ละทีคือยุ่งยากมากอะมีอุปสรรคเกี่ยวกับการเดินทางอะแต่ถามว่า The Lover ชอบไหมชอบแล้วคู่เนี้ยคนที่เข้ามาดู random เนี้ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่แบบรู้นะว่าว่ามันดีแบบมันรักกันนะ The Lover อะมันมันมันดึงดูดแล้วเสน่หาต่อกันนะเหมือนคนที่ อยากใกล้ชิดอยากสัมผัสกันน่ะ แต่แต่ว่าภายนอกจะไม่จะแสดงอีกอย่างนึงนะ เพราะ The Chariot กับกับ Strength เป็นอะไรที่แตกต่างเนาะเป็นรัก ต่างวัยได้หนึ่ง เป็นรักต่างชาติที่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาไม่เหมือนกัน แล้วมันทำให้ยากในการที่จะสานสัมพันธ์เนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ตัวเขาเองอะ่ะเป็นคนที่ภายนอกจะดูแข็งแข็งอะ่ะไม่ค่อยสนใจอะ่ะแต่ลึกๆอะ่ะในใจอะ่ะเขาเขารู้สึก ไปกับคุณมากนะเขาเหมือนกับว่าขนาดพลังงานมันสื่อเหมือนว่า ขนาดว่ายังไม่ได้คบกัน ขนาดว่ายังไม่ได้ไม่ได้อะไรอะ่ะเขารู้สึกกับคุณมากแล้วอะ่ะมันมันมันมากไปกว่านี้มันก็จะล้นแล้วอะ The Magician คือแบบคุณทำให้เขารู้สึกแบบหลงเสน่ห์คุณนะคะ The High Priestess อย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าอุ้ยแค่ที่ไม่ไม่ไม่เป็นแฟนกันนะเขายังรู้สึกกับคุณมาก แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะว่าถ้ากรณีที่ทำให้เขารู้สึกมากไปกว่านี้ถ้าเขาแบบถ้าคุณไปคุยกับใครหรือไปไหนอย่างเงี้ยเขาจะหึงจะหวงคุณอย่างเงี้ยหนักกว่านี้อีกนะเออทำไมพลังงานมันสื่อมาแบบนี้เนาะเราก็อ่านแบบนี้นะคะโอเค ข้อที่ห้านะคะ เขาอยากอะไรล่ะเนี่ยเขียนเองแล้วอ่านไม่ออก <laughs> เขาอยาก ให้ทำอะไร ให้เขาอ๋อเขียนเองแล้วอ่านไม่ออก เขาอยากให้คุณทำอะไรให้เขา เขาอยากให้คุณทำอะไรให้เขา The Hermit The Hermit เขาอยู่ในโหมดโลกส่วนตัว <laughs> The Hierophant เนี่ยเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้ด้วยนะ เป็นคนที่เกิดราศีพฤษภก็ได้นะ เป็นคนที่เกิด ธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวน่ะ เขารู้สึกว่า อยากให้ คือถ้าเขาเงียบหายไปอ่ะ ให้เข้าใจเขาเออ ให้เข้าใจเขาว่า เขายังรู้สึก เฮ้ยทำไมมันก็ดูออฟคัพล่ะ เอาอย่างนี้เขาเป็นคนคุยไม่เก่งนะเขาเป็นคนคุยไม่เก่ง เขาเป็นคนสานสัมพันธ์ไม่เก่งเลย ถ้าเห็นถ้าพลังงานเนี้ยถ้าใครมาอ่านมาดูมาดูมาดู random อ่ะ ให้รู้ไว้เลยว่า ให้คุณรู้นิสัยเขาเลยว่าเขาเป็นคนเหมือนคนที่เงียบอะเงียบจริงๆแล้วเหมือนสานสัมพันธ์ไม่ค่อยเก่งมีโลกส่วนตัวสูงเวลาที่เขาเงียบหายไปแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่รู้จะคุยอะไรก่อน แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขายังมีความรู้สึกให้กับคุณ Two of Cups แม่หมอไม่อยากพูดเพื่อที่จะให้ใครเนี่ยหมกมุ่นน่ะ หมกมุ่นว่าเขาชอบเราแบบให้มโนหรือว่าให้คิดไปเอง แต่ถ้าพลังงานนี้เป็นของใครอะนะมันก็จะตรงตั้งแต่หนึ่งถึงสี่แล้วใช่ป่ะแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ หรือว่าจริงเหรอคะแม่หมอเขาเขาชอบเราเหรอ มาดูส่วนตัวแนะนำมาดูส่วนตัวนะ เพราะบางทีอ่ะคนที่เข้ามาดูเราอาจจะไม่เป็นพลังงาน random แต่อาจจะไม่ตรงทุกหัวข้อก็ได้ใช่ปะอาจจะตรงเป็นบางข้อก็ได้อย่างเงี้ย นะแล้วก็แบบไม่มั่นใจก็อย่าอย่าไปคิดว่าใช่ทั้งหมดแล้วไปคิดว่าเขาอย่างนี้แล้วก็มาแบบเวลาเขาไม่สนใจแล้วก็มานอยอะไรอย่างเงี้ยเออนะดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มานะคะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า พลังงานวันนี้คือจริงๆแล้วใจลึกๆของเขาอะ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่รู้ว่าจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกให้คุณนะ Queen of Cups Two of Cups แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันดีแล้ว คุณเป็นคนที่อบอุ่นให้กำลังใจเขาว่าถ้วยขึ้นน่ะเขาอยากให้ทำอะไรให้แก่เขา ถ้าตามคำถามก็คือ ตอนที่คุณทำอยู่แล้วอะคุณเป็นคนที่แบบไม่เคยหายไปไหนอะเป็นกำลังใจให้กับเขาอะแล้วมันเหมือนคนที่สื่อกันได้ในวันที่ในวันที่คุณหายไปนะ คุณรู้ป่ะ พลังงานประมาณว่าเธออย่างเงียบไปอีกได้ป่ะ เธอไม่ต้องอุ้ยพลังงานมาโอเค เธอไม่ต้องสนใจนะ ว่า ในชีวิตเราอะจะมีคนมากมาย เธอไม่ต้องสนใจนะ ว่า ใครต้องการเรา แต่ให้รู้ว่าเราต้องการเธอ เฮ้ยมันมันขึ้นมาจริงๆ สี่ถ้วย เธอไม่ต้องมานั่งสนใจนะว่าเรามีเพื่อนมากมาย หรือมีใครก็ตามรายล้อมเราอะ หรือคนที่เราให้ความสนใจกับเขาอะไปไล่ไปคุยอะไรก็ตาม เธอ เธอไม่ต้องไปนั่งใส่ใจนะ ว่า คนพวกนั้นน่ะ เราจะสนใจเขาไหม ให้รู้ไว้ว่า เราสนใจเธอ ถ้าเธอเงียบหายไปเมื่อไหร่นั่นแหละ เราจะรู้สึกเหงาทันทีเลย The Hermit แม่หมอไม่ได้อวยใครนะ พลังงานแล้วมันสื่อเข้ามาว่า เธอไม่ต้องนะ เธอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดแทนเราไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเราอ่ะจะสนใจใครนะ ไม่ต้องสนใจว่าเราจะสนใจใคร ให้รู้ไว้แค่เพียงว่า เราอ่ะสน เดี๋ยวนะ เอ๊ะแม่หมอพูดยังไงวะงง มันเหมือนกับว่า เธอไม่ต้อง สนใจว่าใครจะอยากได้เรา เออ แต่ให้สนใจว่าเราอยากได้ใคร ก็คือ Two of Cups คนนั้นก็คือเธอ สองไม้ที่เรา ตอบแต่แรก ข้อหนึ่งที่เราตอบไปกลับไปดูตอนที่หนึ่งนะ เป็นใบแรกเลยด้วยซ้ำโอเคไหม ถ้าเราหายไป ตอนนี้เรากลับมาเลือกคนที่เป็น Two of Cups โอ้ยพลังงานดีมากนะ ดีมากๆ เอาไปข้อที่หก อะไรที่คุณทำให้เขาแล้วเขารู้สึกดีเป็นพิเศษ อะไรคะที่คุณทำให้เขาแล้วเขารู้สึก ดีใจเป็นพิเศษ อ่ะ ขอไพ่ Page of Swords วันที่เขาต้องก้าวผ่านก้าวผ่านความลำบากอะในวันที่เขาเหมือนกับเขาเดินไปทางไหนแล้วมันแบบช่วงที่เขามีอุปสรรคในชีวิตหรือสิ่งที่เขาทำอะถึงแม้มันจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอะเทียบอาจจะไม่เทียบเท่าที่คุณทำได้อะ เออพลังงานบางอย่างที่เขาทำทำแล้วอะเขากว่าจะผ่านมาถึงจุดที่คุณยืนได้อะ มันอาจจะยังไม่เท่าคุณนะในหลายๆเรื่องอะแต่เขามีความพยายามอะ ให้คุณรับรู้ไว้ว่า ถ้าคุณเห็นเขาแล้วคุณให้กำลังใจเขาแล้วเห็นว่าเขามีความตั้งใจมีความสามารถอ่ะ เขารู้สึกดีใจลึกๆเลยอ่ะเห็นไหมเขาต้องการกำลังใจจาก The Empress อ่ะซึ่ง The Empress ก็ออกมาตั้งแต่แรกแม่หมอสับใหม่นะ คือคุณอ่ะคือคุณอ่ะจะเป็นเสมือนแม่ที่ห่วงใยลูกอ่ะคุณคนนี้น่าจะต้องการกำลังใจอ่ะการปกป้องนะวัยเด็กเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของของแบบความอบอุ่นจากแม่เขาหรือว่าครอบครัวเขาอันนี้อันนี้เราเราไม่ไม่ได้ว่าเนาะแต่ว่ามันมีพลังงานถ้าใครเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าคนของคุณ ขาดความอบอุ่นหรือไม่ได้อยู่กับกับ ครอบครัวตัวเองไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็ให้คิดไว้เลยว่าอืมเขาต้องการว่าสิ่งที่เขาพยายามทำถึงมันจะเป็นอุปสรรคในชีวิตแล้วมันยาก สมมติอย่างใครก็ตามที่แบบ สำเร็จในเรื่องการงานง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าบางคนมั่นคงแล้วมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาอยากจะเขาจะบอกว่าเรื่องในใจเขาอะมันเป็นเรื่องยากที่กว่าเขาจะก้าวมาจุดเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะมีของเล็กๆน้อยๆแต่นั่นคือความสำเร็จของเขาอะขอให้คุณชื่นชมเขาแบบจริงใจนะอย่างเงี้ยให้คุณนะทำตัวเหมือนกับว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขาอะป้อนความสุขความสบายใจให้แก่เขาอะคุณไม่หาเรื่องทะเลาะอะใช่คุณไม่หาเรื่องทะเลาะอะถ้าคุณไม่หาเรื่องทะเลาะนะแล้วคุณเป็นความสุขของเขาอะ มันคือสิ่งที่เขาอะ อยากเนี่ยเขาไม่อยากทะเลาะแสดงว่าเมื่อก่อนคุณทะเลาะแล้วก็สร้างแผลใจกันแรงมากนะสามดาบห้าดาบอะให้คุณหยุดซะนะคะให้คุณหยุดซะแล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่เห็นไหมตอนนี้คุณมารักตัวเองแล้วมั่นใจในตัวเองว่าคุณมีดีพอพอคุณมีดีพอคุณเป็นทั้ง Queen of Wands และ The Empress อะเป็นทั้งคนที่อบอุ่นดูแลงานบ้านก็ได้ทำงานนอกบ้านก็ได้คนคนนั้นเขาไม่ไปไหนนะคะ จริงๆนะเขาเขารู้สึกว่าเขาเลือกคุณตั้งแต่ใบนั้นแล้วว่าเห็นปะ Queen of Swords ถ้าคุณหันหลังให้กับเขานะคนคนนี้ ถ้าคุณไม่เอาเขานะคนคนนี้เครียดเลยนะ ถ้าคุณแบบทำเป็นไม่สนใจเขาเวลาที่เขาโชว์ผลงานหรือว่าเขาอยากให้คุณได้เห็นมันอะ ถ้าคุณทักทายเขาไปเขาคุณคือเดอะซันของเขาอะค่ะนะคะ จบแล้ว